โพสต์ล่าสุดเวียร์ถึงเบลล่าหลังมีข่าวเลิก นับเป็นข่าวช็อกของวงการบันเทิงวันนี้เลยล่ะค่ะ หลังบอยวันบันเทิงออกมาเปิดใจผ่านรายการวันบันเทิงทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ว่า คู่ของพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์และนางเอกสาวเบลล่าราณีที่ได้คบหาดูใจกันมานานถึง เก้า ปีนั้นได้จบความสัมพันธ์ลงแล้ว ซึ่งเป็นข้อมูลจากวงในที่บอกมา และยังบอกอีกว่าที่ผ่านมาทั้งคู่ได้มีการปรับเข้าหากันแล้ว แต่ดูเหมือนว่าจะปรับเข้าหากันไม่ได้ จนตัดสินใจที่จะเก็บความรู้สึกดีๆนี้ไว้ในฐานะพี่น้อง โดยเป็นการตกลงและจบกันด้วยดี เพราะตอนนี้ยังมีการพูดคุยและปรึกษากันอยู่ ซึ่งถ้าย้อนไปดูโพสต์ของเวียร์ถึงเบลล่า โพสต์ล่าสุดนั้นก็เป็นตอนที่เจ้าตัวเดินทางไปต่างประเทศที่ประเทศออสเตรเลียเพื่อถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Thirteen Lives ซึ่งเป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับ สิบสาม ชีวิตทีมหมูป่านั่นเอง และตอนนั้นสาวเบลล่าก็มีการไปส่งเวียร์ถึงสนามบิน และเวียร์ก็ได้ออกมาโพสต์ถึงเบลล่าขอบคุณมายกำลังใจ ซึ่งโพสต์นี้ก็ทำเอาแฟนๆเศร้าหนักมาก และเข้ามาคอมเมนต์ถามเป็นจำนวนมากเลยว่าเลิกกันตามที่เป็นข่าวหรือเปล่า งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆของทั้งคู่ช็อกหนักมากเลยล่ะค่ะ แต่หลายคนก็ยังไม่คอนเฟิร์มและปักใจเชื่อเท่าไหร่เพราะพี่บอยบอกว่าเป็นข่าวของจากวงใน ซึ่งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนได้ และอาจจะเป็นการงอนกันเฉยๆก็ได้